อู้ ปาด ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับ เข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ครับ สำหรับเช้านี้ก็มายามตุ้มเลยครับ หรือว่ามาเก็บตุ้มครับผม พอเราดักไว้เมื่อวานครับ เหยื่อมดแดงนี่ว่างเปล่าครับผม <laughs> บ่มีหยังเลยครับ พอเพิ่นใส่พู้นเลยครับ ทางพู้นเลยครับ ทางน้ำไหลนะครับ แต่ว่าปลามันบ่เข้าครับผม เมื่อวานนี้ปลามันบ่เข้านำแน่เลยครับ เงียบเลยนะ ผมตกปลาก็บ่ได้เด้ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปยามตุ้มครับผม ถ้าน้ำลงนี่ปลามันมักถอยนะครับ มันบ่เข้าครับผม มันบ่ค่อยแบบ บ่ค่อยมานะครับ บ่ลงเลย <laughs> เอา ผัวเราบ่ลงครับผม
แต่คงไว้เพื่อใส่ เบิ่งน้ำอยู่พี้เนี่ย
เมื่อวานนี้หลังนี้นี่เขาพอได้ต้มครับผม หมดฝนแล้วเด้ ทางเมืองมันบ่ฝน น้ำมันก็ลงเลย คันกลางเทิง ถ้ากลางเทิงมันฝนน้ำมันก็หลายแล้ว ปีนี้นี่ปลาบ่ค่อยหลายนำแน่เลยครับ อู้ ปาด พ่อ หลังนี่คือเข้าอ่ะ ฮะพ่อ แม่นโลกว่าพุ้นวะพ่อ
จัก
เข้าหลายกว่าเมื่อวานน่ะ <laughs> เอา หมานครับผม สำหรับวันนี้เด้อครับ เหยื่อปวกครับผม คือบ่ เรียกว่าเสียงมันดังแฮงกว่าเมื่อวานน่ะ เข้าท่าบ่ ได้ส่ำเมื่อวานบ่ คิดว่า ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ ปลางามกว่าเมื่อวานพ่อ เบิ่งละ เออ พ่อ คือได้พ่อมื้อนี้ ปลางามได้พ่อ พู้นตัวหนึ่งอยู่ในง่าพู้น ปลากดใหญ่ เห็นบ่ เข้าเด้อครับสำหรับเหยื่อปลวกครับผม
มาจุด
อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ น้ำมันบ่ทันหลากเนาะพ่อ
โอ้ย ยังขึ้นมือเดียวอันนี้
เดี๋ยวผมสิพาไปเทเบิ่งอยู่บ้านไปเลย ปลานี่งามแฮงเด้อพี่น้อง สำหรับปลามื้อนี้เนาะพ่อ
งามอยู่
ปลางามแฮงน่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทางข้างครับผม มันมืดเด้อครับ นี่ของพ่อนี่เพิ่นใส่เป็นไอ้ตาข่ายลวดเนาะพ่อ มุงลวด แต่ว่าของพ่อใหญ่บ้านโนนนี่สิเป็นตาข่ายอีกแบบ มุงลวดนี่เปลือกมันบ่ ไอ้ปลวกมันบ่ออกเนาะพ่อ
บ่ออกเลย แถมเหนียวอีกต่างหาก
บ่ต้องห่อก็ได้เนาะ
บ่เหลียว พ่อใหญ่บ้านโนนพายแบกได้บ่ ทะลุหมด
แม่นบ่ มีหยังทะลุ
ถือลงไปนี่ไปหาไม้ก็ขาด
บ่
ก็ตะ
ตัวนี้นี่
ข่อยนี่
ตัวนี้นี่หาเลยแม่นบ่
เอ้ย หล่นจากรถ
เอ้า
บ่มีห้อย
ไอ้ย่อย่อย่อ <laughs> ปีนี้บ่เอาหลายดอก เราเอาแต่เครื่องนี่ก็พอเนาะ คันน้ำหลากพอ นี่ครับ ปลามันเข้าให้ย่อให้มันเห็นแบบดีๆเลย พอดีของพ่อมันใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ตุ่มเพิ่นมันมืดครับผม นั่นก็คือตาข่ายไอ้หมู่นั่นนะครับ ปะ เดี๋ยวไปเทปลาอยู่บ้าน โอ้ หมานว่าพอหลังนี่ เขาท้า <laughs> นี่เป็นผลงานเบ็ดผมมื้อคืนนะครับนี่ <laughs> เอ้ย แผลพอยับเยินเลยแหละ ตัวนี้ปลาเมืองลิงนะครับนี่ ใส่โบโบครับผม เอาเชไอ้นี่เลยครับ ใส่ถังโฟมไว้เด้อพี่น้อง เบิ่งคือซีดๆนี่เลยครับ เพราะว่าปลามันได้ตั้งแต่เว็นพุ่นน่ะ ไปใส่ดินแล้วจังเก็บ
มีแต่ขี้ดิน
ตุ่มส่งขี้ลายๆกับเขาเนาะ ฮะพ่อ บ่ตุ่มขี้ลายๆกับเขาเนาะ
งามหลาย ต้องเฮ็ดขี้ลายๆ
ปลากดเขาหลายนำนะพ่อโพด อุ้ย โพด หลายเว้ายังเมื่อวานเบิ่งอะ ปลากดเขาตุ่ม อุ้ย โพด ปกติปลากดมันบ่เข้าเหยื่อปลวกเนาะพ่อ
บ่ดี
เออ อันนี้มันเข้าครับผม
หลายโพด
หลายว่าปลากด เพราะว่าได้ยังเมื่อวานยังสิได้ส่ำมื้อนี้
วานมีแต่ขะแยงมันนะ
ตัวนี้ปลากดหลายโตเด้อ ปลางามนำเลย มันจะมีไข่เลย
แยงคู่ แยงลาย
ปลากดมาแบบนี้นี่เขาท่าได้บ่
แยงคู่นำตัว
นะครับ ขะแยงคู่นี่ขึ้นมาหลายแล้วเด้อพี่น้อง สงสัยขึ้นมาจากมูลเลยมูลนี่
หนวดมันยาวดี ต้มเสียบ
เบิ่งปลาพ่อ โคตรงามเลย <laughs> ตัวบ่น้อยเด้ครับเนี่ย โอ้ย อยากไปลองเบิ่งตะลุงนี่พ่อ
ไปจะได้ไกลแท้
ให้อยู่บ้านเฮาก็พอแล้ว
เอ้ย จะหากินหยังไกลปาน
อ๋อ ลองหาอยู่พุ้นมันน้ำใหญ่เนาะ ปลามันหลายเนาะ หลังขี้ลายๆ นี่แหละ แต่ว่างาของพ่อนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง ถึงงาถึงหุ้มนี่ เพราะว่า <laughs> ยกให้พ่อเลยครับ เป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ สำหรับเรื่องตุ้มครับผม นี่ครับ เราเฮ็ดแล้วก็เป็นสไตล์ของเราเลยครับเนี่ย <laughs> ของพ่อใหญ่บ้านโนนก็สิอีกแบบ ของผู้อื่นก็สิอีกแบบเด้อครับ ของพ่อเพิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยครับเนี่ย สูตรนี้ครับผม บ่คือไผดอกเนาะพ่อ ฝีมือนี่แต่ละคนนี่บ่คือกันเด้อพี่น้อง การเฮ็ดมานี่ แต่ผมว่าของพ่อมันสิ งานี่มันทรงงามกว่าของผู้อื่นเด้อพี่น้อง แถวบ้านเฮาน่ะเนาะพ่อ
เฮ็ดบ่คือกัน
แต่ละช่างนี่เฮ็ดบ่คือกันครับผม
เขียวสารก็มี
นี่ครับ งามันต้องได้เด้อพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นพื้นเลยครับ เป็นดาก ของหมู่เพิ่นเอาหยังเฮ็ดพื้น
เขาเอาตะข่ายคือกัน
บ่
ขาดดู หมู่นี่นี่ตุ้มจนเกษียณ
ให้พ่อย่อให้เบิ่งเบิ่ง ทรงขี้ลายๆ ครับผม
นี่แหละ ลูกทรง
คันพ่อเฮ็ดไปมันน้อยๆ กว่านี้จักหน่อยก็สิคือครับผม
โอ้ มันเวลา
หรือว่ามันบีบแฮง
ม่วน
มันย่อบ่ม่วน
ตุ้มใหญ่ๆ คือเหงื่อนี่บุ้มลงเลย
นี่ครับ มันง่ายนำเนาะ เวลาเทออก
ง่าย
ครับ หุ้มข้างในเพิ่น
มันบ่ขัดคือตะข่ายของผู้เฒ่า นี่ครับ ปักแยงน่ะกิม
ประมาณนี้เลย
เทไหล
หุ้มนี่ใส่หุ้มปีที่แล้วแม่นเนาะ หุ้มเก่าเนาะ นี่ครับ เบิ่งผลงานเราครับผมมื้อนี้ ก็ประมาณนี้เลยครับ สำหรับผลงานของเพิ่นมื้อนี้ครับผม ประมาณโลกว่าๆ เลยครับ ปลาตุ้มครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับวิธีการดักตุ้มหรือว่ายามตุ้มได้พี่น้องของพ่อนี่ เขาดีแล้วพ่อ เดี๋ยวสิถามเบิ่งลูกพี่ก่อนว่าไอ้ปลาตะข่ายนี่เพิ่นซื้อมาแต่ใด เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วครับ ครับ บ๊ายบายครับผม